สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาทำผัดหมูใส่มะเขือเปราะเนาะพี่น้อง กึ่งผัดกึ่งแกงเนาะพี่น้องนะ แบบป่าๆ ไม่ต้องมีกะทิ แกงแบบบ้านๆ แกงป่า เขาเรียกว่าแกงป่าเนาะ ผัดเผ็ดแกงป่านั่นแหละเนาะ คล้ายๆ กันนะคะพี่น้อง แต่วันนี้เราใช้หมูนะคะพี่น้องเนาะ ผัดหมูใส่มะเขือเนาะพี่น้องเนาะ ทำกินแบบบ้านๆ ของเรานี่แหละ ถนัดเนาะ ใครถนัดกินแบบกะทิก็ไปแกงเป็นกะทิ ใครถนัดกินแบบแกงป่าก็แกงป่า แต่ส่วนมากมดงามจะชอบกินแบบป่าๆ นะคะพี่น้อง ผัดแบบเนี้ยเนาะ สมัยพ่อแม่ปู่ย่าตายายทำให้กินก็จะทำประมาณนี้แหละเนาะ ส่วนมากจะบ่ค่อยเป็นแกงกะทิเท่าใดนะ จะกินแบบผัดๆ แกงๆ แบบนี้แหละพี่น้องนะ ก็จะทำตามสูตรที่พ่อแม่เคยทำมาให้กินนั่นแหละพี่น้อง ไม่มีอะไรมาก เครื่องปรุงก็ธรรมดา เครื่องปรุงก็มีอะไร ซอสหอย ผงปรุงรสก็ส่ำนั้นพี่น้อง ไม่มีอะไรเยอะเนาะ แล้วก็เอาตามความชอบของเรานะคะ เราอยากกินรสชาติไหน เราก็ปรุงไปตามอะไร ตามความต้องการของเรานั่นแหละนะ เราชอบกินแบบเผ็ด เราก็จัดเผ็ด เราอยากกินหวาน เราก็หวาน เราอยากกินแบบไหนแบบไหน ก็เอาตามใจปากเรานี่แหละเนาะพี่น้องนะ ก็เอาทำแบบสไตล์ของเราแหละนะ ก็นี่แหละค่ะ ไม่มีอะไรก็มีอยู่แค่นี้แหละ มีหมูมีผัก ง่ายๆ พี่น้อง ตามสไตล์คนบ้านๆ มดงามแดง channel นะ กินง่ายประมาณนี้นะคะพี่น้องนะ เราก็ผัดมาได้สักระยะหนึ่งแล้วเนาะ เดี๋ยวก็ได้ที่แล้วแหละพี่น้องนะ ตอนนี้เราก็ใส่หมูใส่ผักใส่อะไรปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้ว อีกสักหน่อยนะพี่น้อง พักไว้อีกสักนิดนึงนะ พอให้เครื่องปรุงผักหมูเข้ากันดีๆ นะพี่น้องเนาะ เราก็จะได้ตักไปเสิร์ฟนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เราก็ปรุงเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็รออีกแป๊บหนึ่งนะคะพี่น้อง รออีกแป๊บหนึ่ง รอให้มะเขืออีกจักหน่อย รอให้มะเขือเปื่อยอีกจักหน่อยหนึ่งนะพี่น้องเนาะ เสร็จเราก็จะได้ยกลงนะคะเนาะ เพื่อที่จะเอาไปรับประทานนะคะเนาะ ตอนนี้เราก็มะเขือเราก็ได้ที่แล้ว เราก็ใส่ใบโหระพาลงไป อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ ต้องใส่ใบอันนี้ลงไปด้วย เอ้ย ไม่ใช่ใบโหระพาพี่น้อง ใบแมงลักเนาะ ใส่ใบแมงลักไปเพื่อความหอมนะพี่น้องจ้า ใครชอบก็ใส่ ใครไม่ชอบก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะพี่น้อง เป็นอันว่าเสร็จแล้วเด้อตอนนี้นะ ตอนนี้เราแกงมะเขือเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปต่อด้วยการคั่วกุ้งตะไคร้นะพี่น้อง คั่วกุ้งตะไคร้นะคะพี่น้อง แล้วก็ ก่อนอื่นเราก็ตั้งกระทะเนาะ ใส่น้ำมันนะคะ แล้วก็เอากระเทียมที่เราเตรียมไว้นั่นแหละค่ะ ลงไปผัดนะ ผัดไปเรื่อยๆ เนาะ ผัดให้พอกระเทียมมันหอมเนาะ พอกระเทียมหอมแล้วเหลืองหน่อยๆ เสร็จแล้วเราก็เอากุ้งนะคะพี่น้อง ที่เราเตรียมไว้นั่นแหละ ใส่ลงไปคั่ว วันนี้เราใช้กุ้งตัวเล็กเนาะ เราใช้กุ้งตัวเล็กนะคะ กุ้งแดงตัวเล็กๆ นะคะพี่น้องนะ เราไม่ใช้กุ้งตัวใหญ่เนาะ แต่ว่าเราก็มีพอดีเหลือกุ้งตัวใหญ่อยู่ในตู้เย็นอยู่สองสามสี่ตัวเนี่ยพี่น้อง ก็เลยเอามาผัด ก็เอามาคั่วใส่ด้วยกันนะ เราก็คั่วไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ คั่วให้กุ้งมันได้ที่จักหน่อยนะคะเนาะ ตอนนี้กุ้งเราก็รู้สึกว่าจะได้ที่แล้วเนาะพี่น้องนะ แล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปนะ เครื่องปรุงก็เหมือนเดิมพี่น้อง ไม่มีอะไร ใส่เกลือไปหน่อยนึงนะ ใส่เกลือผงปรุงรสนะคะพี่น้องนะ มีแค่นี้พี่น้อง เครื่องปรุงรสไม่มีอะไรเยอะนะ แล้วก็ใส่ไปแล้วก็โคเล โคเล โคเล โคเลไปเลยพี่น้อง แป๊บหนึ่งเนาะพี่น้อง แล้วเราก็ใส่ตะไคร้ลงไปพี่น้อง ที่เราเตรียมไว้นั่นแหละ ใส่ลงไป ตะไคร้ ใส่พริกหั่นลงไปพี่น้องนะ ไม่มีอะไรเยอะมากมายนะคะ มีอยู่แค่นี้นะ ใส่ลงไป คั่วลงไปนะคะพี่น้อง คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะพี่น้อง ก่อนเราจะเสร็จเราก็จะเติมใบมะกรูดลงไปสักหน่อยหนึ่งเพื่อความหอมนะคะพี่น้อง ใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะพี่น้อง ตอนนี้เราก็ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะพี่น้อง ใส่มะกรูดไปแล้วก็คือขั้นตอนสุดท้ายของการคั่วกุ้งนะพี่น้องนะ คั่วแห้งๆ นะคะเนาะ คั่วกุ้งเนาะ คั่วกุ้งใส่ตะไคร้ สมุนไพรบ้านๆ ตอนนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยจ้า เตรียมเสิร์ฟ